ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆ ไปเพิ่มทางลัดบนหน้า Google Chrome นะครับทำยังไงนะครับ เวลาเราอยาก เข้าใช้เว็บไซต์นะครับ เราก็สามารถ add เว็บไซต์นั้นไว้บนหน้า Google Chrome ได้นะครับ ไปดูตัวอย่างครับ อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆก็ เปิด Google Chrome ขึ้นมาก่อนครับ เสร็จแล้วก็เข้า Account ของตัวเองนะครับ เสร็จแล้วครับ ตัวนี้จะมีทางลัด ตัวนี้ผมยังไม่ได้เพิ่มทางลัดนะครับ ก็จะมีทางลัด Gmail แล้วก็ทางลัดเข้าใช้เว็บไซต์โรงเรียนนะครับ ตัวนี้เราสามารถเพิ่มทางลัด เวลาเข้าใช้เว็บไซต์ เพื่อให้มันสะดวก ยิ่งขึ้นนะครับ ก็ วิธีการก็ง่าย ๆครับ คลิกที่เครื่องหมายบวกครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์ชื่อ ของผมก็จะเป็น ข้างบนจะเป็นชื่อนะครับ ชื่อเว็บไซต์ที่เราต้องการจะบันทึก แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น URL หรือว่าที่อยู่ของเว็บไซต์นะครับ www.google.com หรือว่า www.google.com นะครับ อันนี้ก็พิมพ์เป็น URL ของ Facebook นะครับ www.facebook.com เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นครับFacebook ก็จะขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเว็บไซต์อื่นก็เพิ่มเข้ามาได้นะครับ ผมก็จะเป็นสยามสปอร์ตแล้วกัน ผมเข้าดูบ่อย ข้างล่างก็จะเป็น URL นะครับ URL ของเว็บไซต์สยามสปอร์ตก็คือ www. สยาม สปอร์ต ที่ sport.co.th นะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นครับ อ๋อโทษทีอันนี้ผิด แก้ไขทางลัด ใส่ตัว R หน่อย กดเสร็จสิ้น เรียบร้อยครับ นะครับ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆไม่ต้องการนะครับ จะเอาพวกนี้ออก มันเยอะเกินไปก็ วิธีการก็ง่ายๆครับ คลิกที่ปุ่มจุด3จุดด้านบนนะครับ การทำงานเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆถ้าต้องการแก้ไขนะครับ ก็กดแก้ไขทางลัดนะครับ แต่ถ้าต้องการเอาออกก็เลือกนำออกนะครับ ผมก็เลือกถ้าเกิด ผมไม่ต้องการเว็บไซต์นี้เนาะ ก็เลือก คลิกครับ แล้วก็เลือกนำออก เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จสิ้นแล้วครับ เป็นนั้นว่า เป็นการเพิ่มทางลัดเข้าอย่างหน้า Google Chrome แบบง่ายๆนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ